โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับ โอเคครับเราไปยืนตรงนี้ด้วยกันนะครับ ไหนช่วยแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุค่ะ เป็นกะเหรี่ยงในประเทศเมียนมาค่ะ
อยู่เมืองไทยมานานแล้วครับ
นานแล้วค่ะ อยู่เมืองไทยตั้งแต่8
กี่ปี
ขวบแล้วค่ะ
8 ขวบนะครับแต่เป็นกะเหรี่ยงครับคุณคิดดูนะครับ เธอไม่ใช่คนไทยเหมือนพวกเราด้วยนะเห็นไหม ใช่ไหมคุณว่าลำบากนะ การที่เป็นคนที่ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่คนไทยแบบพวกเราจริงนะแต่วันนี้เธอ สามารถที่มาก้าวมาถึงต่อสู้มาถึงวันนี้ได้คุณว่าเยี่ยมไหม
เยี่ยม
ปรบมือให้ก่อนนะครับชื่อคุณสุนะครับ คุณสุนะไหนคุณสุช่วยเล่าให้เราสมัครมาเมื่อไหร่ครับกี่เดือนแล้วครับ
น่าจะวันที่8 เดือน 5ค่ะ
8 เดือน 5คือเดือนพฤษภา
ใช่ค่ะ
สมัครวันที่8เดือนพฤษภา
สตาร์ทอัพออนไลน์
นะครับอันนี้เดือนอะไรครับ มิถุนา ธันวา กี่เดือน3 เดือน3 เดือนเนาะประมาณ3 เดือนจริงไหม
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรครับคุณสุ
ตอนนี้ก็ยังทำความสะอาดนะคะ เป็นแม่บ้านทำความสะอาด แต่ว่า ทำ Top Up Studio ควบคู่กันไปด้วย ก่อนหน้านี้เคยทำธุรกิจออนไลน์เหมือนกันค่ะ
อ๋อเคยทำธุรกิจออนไลน์
ค่ะ
ตอนนี้อาชีพก็คือเป็นแม่บ้านทำความสะอาด
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องแปลกจริงไหม จริงไหมก็คือทุกคนต้องมีอาชีพก่อนนะจริงไหมเพราะหมายกว่าจะมาเจอ Top Up Tourist อ่ะ ใช่ไหมใช่ไหมเพราะเราที่มันเกิดมาแค่เท่าไหร่ครับ13 ปีเองจริงไม่จริงใช่ไหมครับนะแล้วเฟส 2ของเราก็เพิ่งแค่5 ปีเท่านั้นเองใช่ไหมครับนะอันนี้ก็อาชีพเดิมคือเป็นแม่บ้านทำความสะอาดต้องขอโทษทีนะครับเป็นแม่บ้านทำความสะอาดแล้วทำมากี่ปีแล้ว
ทำตั้งแต่12นะคะ เริ่มทำงานตั้งแต่อายุ12ค่ะ
อายุ 12เป็นแม่บ้านทำความสะอาดมา12 ปี มันคงไม่ต้องพูดถึงว่าเรื่องผมว่า เรียนการศึกษาระดับไหนมาครับ
ไม่ได้เรียนค่ะ
ไม่ได้เรียน คุณคิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยผู้หญิงที่ผมบอกไปว่าผมไม่รู้จักมาก่อนและนี่เป็นการพูดครั้งแรกด้วยนะ ทุกครั้งผมก็พูดแค่ เงยหน้าแล้วก็ยิ้ม
ค่ะ
แล้วผมก็ยังจำชื่อเธอไม่ได้ด้วยซ้ำว่าชื่อคุณสุ นะแต่วันนี้เพิ่งมารู้เลยว่า ไม่ได้เรียนหนังสือ อ่านหนังสือได้ไหมครับ
ได้ค่ะ หนูศึกษาด้วยตัวเองค่ะ หนูเรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูก
ศึกษา ต้องเรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกด้วยตัวเองด้วยนะ
สุดยอด
คนคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้ นะครับ เป็นแม่บ้านเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
วันละ400ค่ะ
กินเงินเดือนรายวันวันละ400ถ้าวันไหนไม่ทำก็
ถ้า ไม่ได้ตังค์
ไม่ได้ตังค์ครับ นั่นหมายว่าวันนี้ที่มาเนี่ยก็คือไม่ได้ทำงาน
ค่ะ
ก็เงินเดือนหายไป400
ค่ะ
จริงไหม คุณว่า ยังชีวิตแบบนี้คุณว่าลำบากไหม
ลำบาก
ก็ถือว่าลำบากแต่ผมเชื่อว่าเธอก็อาจจะเป็นไง ชินละก็คือต้องอยู่อย่างนี้แหละจริงไหมแต่เธอไม่ได้หยุดนะ พยายามจะทำออนไลน์จริงไหม
จริงค่ะ
แต่ว่า ความฝันเป้าหมายคือไม่ได้ต้องการจะเป็นแม่บ้านไปตลอดชีวิตใช่ไหม
ไม่ค่ะหนูต้องการแพ็กซิค่ะแต่หนูต้องการช่วยคนทั้งโลก
ต้องการรายได้ที่เป็น passive เพราะที่เธอเป็นอยู่คือรายได้แบบ active จริงไหมวันไหนทำคือมีรายได้วันไหนไม่ทำไม่มีรายได้อยากหารายได้ที่เป็น passive ก็พยายามจะดิ้นรน เอาเงินที่มีมาไปลงทุน
ค่ะ
ทำออนไลน์ขายอะไรครับ
เมื่อก่อนใช่ไหมคะ เมื่อก่อนหนูขายพวกสินค้ามงคลค่ะหนูลงทุนเยอะมากแล้วก็หนูทุ่มเทมากแต่สุดท้ายหนูก็ไปไม่ได้
ไปไม่ได้สินค้ามงคล
ใช่ค่ะ
พวกอะไรพระเครื่อง
พวกกระเป๋า <laughs> พวกกระเป๋าพวกเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทั้งอาหารเสริมมีทุกอย่างค่ะ
อ๋อหลายๆอย่างแล้วไปขายที่ไหนฮะ
ก็ขายออนไลน์นี่แหละค่ะ
ออนไลน์เลย
ค่ะ
TikTok อะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าใน
หนูส่วนมากหนูโตใน Facebook ค่ะ
เพจ ไปขายใน Facebook
ค่ะ
ใช่ไหมก็คือ ช่วงก่อนเนาะออนไลน์ก็คืออะไรก็ขายของ Facebook จริงไหมตอนหลังๆก็เริ่มมี TikTok มี Line ออฟอะไรเงี้ยเนาะช็อปขึ้นมาใช่ไหม ก็ทำแล้ว อยู่ๆมาเจอมาสู่เจอ Top Up Tourist ได้ไงครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่สาวเนี่ยค่ะพี่พิมพ์ค่ะ
พี่พิมพ์นะปรบมือให้หน่อยครับคุณพิมพ์โอ้สุดยอดคุณพิมพ์
พี่พิมพ์เป็นคนที่ไม่รู้จักธุรกิจเลยแต่พี่พิมพ์อยู่ในทุกช่วงจังหวะชีวิตของสุค่ะเพราะว่าหลังจากที่สุล้มจากตรงนั้นแล้วสุก็กว่าจะลุกขึ้นมาได้เป็นปีกว่าแต่พี่พิมพ์เป็นคนให้กำลังใจสุตลอดเวลาพี่พิมพ์ตัดสินใจเข้าทบาธุรกิจเพราะว่าสุเขาเห็นว่าศักยภาพในตัวสุจะช่วยคนได้อีกเยอะเขาก็เลยเข้าไปก่อนทั้งที่เขาไม่รู้ค่ะ แต่กว่าสุจะเปิดใจก็ใช้เวลาเหมือนกันต้องขอโทษพี่พิมพ์ด้วยบางทีก็พูดไม่ดีกับพี่เขาเพราะว่าไม่อยากทำอะไรอีกแล้วค่ะเพราะว่าเราล้มเหลวมาเราคิดว่าที่ไหนก็เหมือนกันต้องขอโทษบอสนะคะพอเข้ามาศึกษาหนูฟังคลิปบอสค่ะแนวคิดของบอสกับแนวคิดของหนูมันตรงกันมันทำให้หนูตัดสินใจ
ก็คือทางคุณพิมพ์ใช่ไหมครับก็เป็นคนชักชวน
ค่ะ ค่ะ
คุณสุได้เข้ามา
ค่ะ
ที่บริษัท
ค่ะ
Top Up อยู่
ค่ะ
แล้วตอนที่เข้ามาเนี่ยแล้วอยู่ๆมาเรียนคอร์สเรียนอะไรยังไง
ก็คุณปราชพลสิงห์ปันนะคะ
ไหนคุณป่าชพลอยู่ไหนครับ
นูนค่ะ
อ้าวปรบมือคุณป่าชพลอยู่นู่นนะครับคุณป่าอยู่ใช่ไหม
ไปไลฟ์สดใน TikTok แล้วไปดูเห็นเขาบอกว่ามีคอร์สออนไลน์19999เนี่ยค่ะ19,999 บาทแล้วก็5แอปแล้วก็ดูแล5ปีหนูติดใจที่ดูแล5ปีค่ะ
ดูแล5 ปี จบ คนเราอ่ะลงทุนแล้วต้องการการรับประกัน
ใช่ค่ะใช่
จริงป่ะเหมือนพวก money game อ่ะที่มันเติบโตได้เพราะคุณลงแล้วเดี๋ยวผมจะจ่ายเงินให้คุณทุกวัน จริงไหมคนก็เลยไปถอนเงินจากธนาคารที่ดอกเบี้ยน้อยๆเพื่อเอามาลง money game เพราะมันบอกว่ามันจะให้เงินเรามากกว่าดอกเบี้ยธนาคารเนี่ยแต่มันจ่ายเราได้แค่ไม่กี่งวดใช่ไหม มันก็ปิดหนีไปจริงไหมหายนะกันเยอะแยะจริงไหมไม่มีธุรกิจไหนนะครับที่มันจะเงินจะงอกออกมาแบบฟรีๆโดยที่ไม่ต้องทำงานนะ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้พอได้ฟังว่าเอ้ยโอ้รับประกัน5 ปีจะช่วยให้สำเร็จ
แน่นอนค่ะหนูเชื่อมั่นเลยเพราะ
รู้สึกยังไงครับพอฟังแล้ว
ฟังแล้วหนูรู้สึกว่าเป็นไปได้แล้วก็อย่างหนึ่งหนูมีพื้นฐานออนไลน์อยู่แล้วแต่ถ้ามีครูโค้ชท่านใดที่จับมือสอนหนูหนูสำเร็จแน่นอนหนูเชื่อมั่นแบบนี้ค่ะ
คนที่เรียนรู้ ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้แล้วต้องการโค้ชครู นะครับที่จะมาสอนมาถ่ายทอด อันนี้เป็นคุณสมบัติของคนที่นะฮะที่ประสบความสำเร็จนะคือคนที่พร้อมจะเปิดใจที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองจริงไหมเพราะเธอเริ่มต้นจากศูนย์น่ะ
สำเร็จ
จริงไหมเริ่มต้นที่ศูนย์เลยนะครับความรู้ไม่มีการศึกษาไม่มีภาษาไทยก็หัดอ่านเองกอไก่ขอไข่ดูฮอลลูเองนะครับทำงานรายวัน นะครับไม่มีความมั่นคงในชีวิตแต่เป้าหมายคืออยากจะมี passive income จริงครับและทำทุกวิถีทางทำที่ไหนก็ล้มเหลวหมดเพราะธุรกิจอื่นมันไม่ตอบโจทย์
ใช่
จนกระทั่งมาเจอคลิป ใน TikTok บอกว่ารับประกัน ที่จะดูแลคุณ5 ปีให้คุณสำเร็จก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ
แล้วตอนตัดสินใจเข้ามาแล้วพอเจอ upline แล้วแล้วไปไงต่อครับ
เจอ upline แล้วก็เข้ามาในบริษัทหนูเข้ามาบริษัทในวันอาทิตย์ค่ะก็มีคุณปรามาค่ะที่พาหนูเข้ามาหนูได้เห็นการบรรยายของอาจารย์กฤษแล้วก็ท่านประธานค่ะทำให้หนูเชื่อมั่น 100% เลยว่าธุรกิจนี้จะพาหนูประสบความสำเร็จและหนูสามารถส่งต่อให้กับผู้คนได้อีกค่ะ
แล้ว หลังจากที่เข้ามาแล้วตัดสินใจละโอเคละเจอละธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจที่มันตรงกับ สิ่งที่เราคิดละเป้าหมายเราแล้วนะฮะ ตอนตัดสินใจ อ๋อตอนสมัคร 19,900 มันก็คือสมัครไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
นะคือ upline สมัคร XL ไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับนะฮะได้เข้ามาเรียนนะ
เรียนค่ะ
เรียนคอร์สอะไรบ้างนะครับ
หนูเรียนสตาร์ทอัพออนไลน์สตาร์ทอัพรับแสนแล้วก็หนูมาทุกอาทิตย์หนูมาเรียนหนูพาคนมาทุกอาทิตย์
มาที่ พาคนมาที่บริษัททุกอาทิตย์
ค่ะ เพราะ
เพราะวันธรรมดาต้องทำงาน
ใช่ค่ะ
เพื่อจะมีรายได้มาเลี้ยงชีวิตจริงไหมครับวันอาทิตย์เป็นวันหยุด เธอก็ไม่หยุด
ไม่หยุด
พาคนมาที่บริษัทแล้วทุกวันอาทิตย์ที่พาคนมาเป็นยังไงบ้างครับ
เติบโตมากค่ะเติบโตสร้างความเชื่อมั่นมั่นคงกับพวกเขาด้วยกับหนูด้วยแล้วก็หนูมาเนี่ยหนูไม่ได้ทำอะไรเยอะนะหนูพาคนมาฟังแล้วอาจารย์กิตบรรยายท่านประธานปิดให้หนูโค้ชปรับสมาธิให้หนูหนูมาแค่ถ่ายรูปสวยๆกับเพื่อหากะค่ะ
คุณว่าเขาฉลาดไหม เห็นไหม เขาเอาเรื่องให้คุณทำได้ง่ายๆไง แต่คนบางคนชอบทำเรื่องยาก จริงไหม ไม่ได้เลยฉันต้องมีระบบเป็นของฉันเอง ไปนั่งอะไรไม่รู้ผมสร้างให้เสร็จแล้วคุณจะไปทำทำไม
ใช่
นึกออกไหม คือ ผมทำทุกอย่างให้หมดแล้ว คุณมาคุณไม่ต้องไประบบบ้าบอคอแตกไม่ต้องหรอกคุณจะมาเริ่มคิดใหม่ทำไม ต่อยอดไปเลยไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหม ผมสร้างคฤหาสน์ให้เสร็จแล้วแล้วคุณจะไปนั่งสร้างออฟฟิศอีกทำไมอ่ะ ทำไมคุณไม่ใช้ไอ้คฤหาสน์แบบนี้เป็นออฟฟิศไปเลยล่ะ จริงไหมระหว่างพาคนเข้ามาคฤหาสน์มองมา เห็นแบบนี้คุณว่าเขาจะเชื่อมั่นไหม แต่คุณกลับไม่ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ผมบอกว่าถ้าผมเจอเจ้าของบริษัทที่มันลงทุนแบบนี้นะโอ้โหผมแทบจะกราบเลยจริงๆจริงป่ะมันลงทุนให้แบบนี้อ่ะ ผมจะใช้มันแบบประเภทให้มันคุ้มเลยอ่ะ แต่บางคนเป็นไงไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความสำคัญ นี่แหละก็คือสิ่งที่น่าเสียดาย นะครับ คุณสุเห็นแล้วเป็นไงพาคนมาทุกอาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ
แล้วพาคนมาทุกอาทิตย์แล้วได้ผลไหม
ได้ผลหมดเลยค่ะทุกคน เสียงเดียวกันว่าเราโชคดีมากที่เราได้เข้ามาอยู่ตรงนี้เราโชคดีมากเราได้ร่วมธุรกิจกับคนระดับแบบมีแต่ด็อกเตอร์มีแต่คุณครูมีแต่คนรวยมีแต่อันนี้พวกเราโชคดีมากค่ะต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะ
คุณสังเกตอะไรอย่างนะว่าคำพูดที่คุณสุพูดมา มีคำพูดไหนที่เป็นลบบ้าง
ไม่มีเลย
มีคำพูดไหนที่ทำให้บริษัทมันดูห่วยแตกบ้าง
ไม่มีเลย
มีคำพูดไหนที่ทำให้บริษัทมันดูไม่ได้เรื่องเจ้าของบริษัทมันไม่ได้เรื่องมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยมีคำพูดไหนนะ
ไม่มีเลย
สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย คนฟังอ่ะรู้สึกเป็นไงอยากทำ
รู้สึก
จริงไหม มีแต่เรื่องที่มันเป็นบวกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่มีคำพูดลบเลยนะตั้งแต่มันขึ้นมาฟัง มีแต่คำพูดบวกออกจาก นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกทำไม นะครับสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันถึงสร้างผลลัพธ์และผลลัพธ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังสมัครไม่หมดนะคะคนที่สมัครเนี่ยเขาไม่ได้มาบริษัทแต่ว่าหนูอยู่บริษัทแล้วหนูจะถ่ายให้เขาดูนี่คือสถานที่ทำงานของเราแล้วก็การรายได้หนูก็อัดคลิปเสียงส่งให้เขาค่ะก็บางคนรับไปแล้วแค่วันเดียว10,000
ที่เกิดขึ้น
กว่าแล้วก็จะขึ้นซับไฟกันแล้วอะค่ะ
ว้าว
เห็นไหม นี่คือออนไลน์เห็นไหม
ออนไลน์ออนไลน์
เห็นไหม แต่เขาใช้อะไรครับ
สิ่งแวดล้อม
ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมีประโยชน์จริงไหม
คุ้มค่าเลย
พาคนมาแล้วก็นี่ไง เพราะผมจะเห็นเขาอยู่ในบริษัทแล้วก็นั่งอยู่มุมนั้นมุมนี้แล้วก็ถ่ายออนไลน์แล้วก็ถ่ายรูปมุมตรงนี้แล้วก็ส่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุยกับผู้มุ่งหวัง
ค่ะ
โดยมี background เป็น บริษัท นะก็ถามว่านี่ ที่ทำงานของเธอเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อย่างเงี้ย
ทุกคลิปที่หนูทำนี่ดูแบบ 7,000 8,000 อะไรอย่างนี้หมดเลยค่ะคนสนใจมีอีกเยอะมากค่ะบอส
มีเยอะมากเลยตอนนี้มีคนรอสมัครกี่คนแล้วนะ
หลายคนมากเลยยังส่งรายชื่อไม่หมดอะค่ะเขาบอกว่าให้เราคีย์ให้เสร็จทีละล็อกก่อนเขากลัวจะงงแล้วก็กลัวกระเป๋าล้นอีกอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวกระเป๋ากลัวเย่งไงกลัวกระเป๋าล้น เดือนนี้ตั้งเป้าหมายเป็นตำแหน่งไหนครับ
รูบี้ค่ะแน่นอน
รูบี้แน่นอน คิดว่าจะสามารถ6 เดือนต่อจากนี้ไปจะขึ้น Emerald ได้ไหม
ได้
ได้
ปีหนึ่งจะสามารถขึ้น Diamond ได้ไหม
ได้
โอเคครับเป็นกำลังใจให้กับคุณสู่ของเราหน่อยนะครับโอเคครับ สุดยอด ไม่ได้เตรียมนี่คือสดๆร้อนๆเลยผมยังไม่รู้จักชื่อเธอเลย นะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็น ว่า คนคนหนึ่ง นะเมื่อ 3 เดือนที่แล้วเห็นไหมล้มเหลวมาทุกอย่าง
สุดยอดสุดยอด เก็บหมดแล้ว สุดยอด
ชีวิตยังไม่มีความมั่นคง นะครับ